ครับ กราบสวัสดี ช่วงแรกของวันที่25มกราคมพ.ศ. 2567กราบสวัสดี แฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับครับก่อนอื่นก็ต้อง นำเรียนก่อนครับเต้าเรื่องก่อนว่า วางผมลงคลิปไปเมื่อเช้านี่ก็ มี FC เนาะผมโทรมาเป็นผู้หญิงเนาะครับพี่น้องครับสิเว้าสู่ฟังครับ เอาแต่วัวตำหนิมาขายวัวดีๆไม่เอามาขาย งัวดีก็มีครับพี่น้องครับงัวตำหนิผมก็ว่ามีตำหนิอันนี้ผมบอกในแง่มุมของผมเนี่ยครับพี่น้องครับ ผิดถือประการใดก็ขออภัยครับ ผมก็บ่ได้มาตัวขายพี่ตัวขายน้องนี่ครับแม่นี่เนาะซี่โครงสุดผมก็ว่ามันตำหนิ กระดูกซี่โครงสุดหนึ่งข้างขอคนรับได้ครับพี่น้องครับแล้วก็ผมขายบ่แพงผมขายส่งฟรี200กิโลเมตรเก็บเงินปลายทางพร้อมครับนี่ครับพี่น้องครับ ผมก็ถึงบอกว่าอย่าบูลลี่กันครับการค้าขายถ้าบ่มักบอกผ่านครับอย่าสะโจมตีกันครับพี่น้องครับ เราก็อีกอย่าง พ่อค้าเขาไปซื้องัวนี่ ผมไม่ได้ อย่างที่ผมเป็นพ่อค้าเด้อครับพี่น้องครับผมไม่ได้ไปถามหาดอกว่า มันมีตำหนิว่าสายตาผมบางที่แรกเลยมันอ้วน มันสดดีบ่มันพอซื้อบ่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับถ้ามันอ้วนผม ก็ ซื้ออีกราคาหนึ่งให้ราคาดีครับถ้ามันอ้วนก็ให้ราคาดีไปเลยครับพี่น้องครับ บ่ได้เกี่ยวว่าสีง่วงหมอง่วงมันครับผมบ่ได้ไปถามส่วนนั้นหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับบัดนี้หันเข้ามาเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนี่ครับที่ว่ามีตำหนิซี่โครงสุดข้างหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ เอาไปถึกๆเลยครับพี่น้องครับ14,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ แนวงัวไทยมันก็ หน้าด่างหางดอกธรรมดาแหละครับงัวไทยงัวเล่ครับพี่น้องครับเป็นธรรมดาของสายเลือดเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นอายุ2 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่จ่ายลูกครับพ่อไปวัดไปว่าเลยครับพี่น้องครับ แต่ที่ว่าเราจ่ายลูกดีก็งัวใหญ่บางโตครับพี่น้องครับงัวตัวนี้ครับน้ำนมแม่ก็ดีครับพี่น้องครับ นี่มันจะชัดครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับขอคนรับได้ครับ14,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ว่ากันครับพี่น้องครับ ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นทุนหน่อยก็มีครับพี่น้องครับ นี่ครับเราไก่ย่างการเลี้ยงงัวนี่ อย่าไปนำกระแสคนข้างบ้านครับอย่าไปอายครับพี่น้องครับ ท่านเลี้ยงงัวราคานี่ท่านสิได้กำไรดีกว่างัวงามผมสิบอกให้ครับ นี่ครับแล้วก็แม่ลูกผู้คนกับต่อมาหลายรถอีกได้บ่รถบ่ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไป16,000 บาทคือเอาครับลูกตัวที่สองนี่ครับพี่น้องครับ ลูกชายอยู่3 เดือน นี่ตัวแม่ครับปลูกลานได้ทั้งสองแม่ครับ ตัวลูกชายครับหรือท่านสี่ยก สองโคมนี่ก็ได้ครับถ้ายกสองโคมเอาไป ซอย โทษที่ครับพี่น้องครับถ้ายกสองโคมเอาไป27,000 บาทครับ นี่ครับพี่น้องครับหันราคาลงให้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ สุดคุ้มแน่นอนแม่ลูกสองโคม 27,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกล กันบ่หลายบ่น่าเจียดก็ส่งฟรีให้เขาแต่ว่า ถ้ามันไกลกันน่าเจียดท่านก็ต้องมีค่าน้ำมัน ซอยผมนะครับพี่น้องครับอย่าเสียนแจโตอย่าเสียนแจได้ครับให้ซอยกัน ในยุคเศรษฐกิจฝืดเครื่อง ในยุค ราคางัวเป็นแบบนี้ก็ต้องซอยกันพยุงไปครับพี่น้องครับ แล้วก็ย่างก็มีข่าวดีเนาะครับพี่น้องครับ งัวกะ กำลังคึกคืนครับพี่น้องครับการส่งออก เดี๋ยวนายห่างเขาหางัวบ่ได้เขาก็มาซื้อเฮาแพงเขาครับพี่น้องครับเขาหางัวไปส่งบ่ได้ เพราะว่า เฮาเกษตรกรคนรากหญ้านี่ ถ้าเพิ่นบ่มีงัวไปส่งเพิ่นก็ต้องมาง้อซื้อเฮาอยู่แล้วครับพี่น้องครับใจเย็นๆครับพี่น้องครับ มันก็เรื่องเข้าทางเฮาแล้วล่ะครับพี่น้องครับถ้า ตลาด ทั้งจีนทั้งเวียดนามเพิ่นเปิดรับงัวเนื้อจากไทยครับพี่น้องครับ นี่ครับขอว่อนหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ซอยเกษตรกรนํครับแล้วก็เกษตรกรคนรากหญ้า ก็ต้องซอยกันนํครับพี่น้องครับ นี่แหละครับขายถูกแล้ว ก็ยัง ต่อแล้วต่ออีกต่อให้ถืออีกนะครับต่อท่านก็ยังอยากได้ถือ ท่านคิดเอาว่าผู้เขาเป็นพ่อค้าเขาสิอยากได้ถือบ่ครับพี่น้องครับแต่ว่าต้องเอาตามโลกความเป็นจริงนะครับพี่น้องครับ เอาตามโลกความเป็นจริง ให้ซอยกันสนับสนุนกันครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่า เนี่ยครับผมขายนี่4 ตัว 27,000 บาทส่งฟรีพร้อม200 กิโลเมตรนี่งัวหลักพัน มันท่านเอาไปเลี้ยงจังไดกะ เปอร์เซ็นต์ท่านสิขาดทุนหน่อยๆแล้วครับถ้าบ่ตกน้ำสางตายนะครับถ้าว่าแบบเป็นแปลนครับ ท่านเลี้ยงแม่2 ตัวนี่ให้อ้วนเนาะครับสมมติว่าเลี้ยงให้อ้วนแล้ว แม่นี่ยืนพื้นเลยครับ15,000บวกครับพี่น้องครับนั่นท่านขาย2 ตัวท่านก็ได้กำไรแล้วครับเหลือลูกก็ยังกำไรอีกทบครึ่งครับพี่น้องครับอันนี้เว้า แบบตามความเป็นจริงแม่นบ่ซื้อน้ำผมกับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับอันนี้ผมเว้าตามหลักวิชาการหลักความเป็นไปได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่า นี่ครับถ้ามันอ้วนขึ้นนี่ต้นเนื้อมันก็ได้ไต่20,000ครับทุกตัว สองโคมนี่ครับพี่น้องครับไต่20,000ทุกตัวครับพี่น้องครับ นี่การันตีเลยครับพี่น้องครับฝากนะครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้แม่ลูกเมียสิมีตำหนิซี่โค้งสุดหนึ่งข้าง นี่ครับมีตำหนิผมก็บอกว่ามีตำหนิผมไม่ได้ตัวขายครับขอคนรับได้ครับ ผมขายถือๆครับพี่น้องครับแค่27,000ถ้ายก ถ้าแยกแม่ลูกเมีย14,000แม่ลูกผู้16,000นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิม อย่าโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมากิหลีกับจองโทรมาครับนี่ครับถ้าว่าบอกว่าหูจักว่าสุดสำคัญมันบ่เห็นครับพี่น้องครับ นี่ครับแต่ว่าผมบ่เป็นคนตัวขายครับพี่น้องครับผมบ่ได้ขายมือนี้มือเดียว ผมขายหลายมือครับผมขายหลายปีขายรุ่นลูกรุ่นหลานครับพี่น้องครับอยู่นำกันไปโดนๆครับ แล้วผมขายแบบจริงใจพร้อมครับพี่น้องครับ ถ้าซ้ำใดซ้ำหนึ่งถ้าบ่ไกลกันน่าเกลียดผมบ่ได้ไปเรียกเก็บค่ารถเพิ่มเลยครับพี่น้องครับ FC ที่เคยซื้อนำผมสิเข้าใจครับพี่น้องครับ ไป 400 กิโล 500 กิโลผมก็ไปส่งมาแล้วครับ ไปภาคใต้ก็ไปมาแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้ามันไกลกันหลายก็ต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมก็สิรีวิวอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ ให้เห็นเป็นสองคลิปพี่น้องสิบ่ได้สับสนครับ สิมีงัวโครงสร้างใหญ่ขึ้นไปอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ